สำหรับใครที่หลงเข้ามานะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปไปไหนนะ เรามาทำความรู้จักกันก่อน ในคลิปนี้ผมจะมาไกด์แนวทางสำหรับ ROM Classic นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4EM Channel ในคลิปวันนี้ผมจะมาแนะนำไกด์การเล่นในช่วงต้นเกม การทำของ การเลือก monster ในการเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล1จนถึงเปลี่ยนเป็น High Class เลยนะครับ หากมีตรงไหนที่ผมตกหล่นนะครับ สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมแชร์เทคนิคกันได้ ซึ่งก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อชุมชนกับเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆของคุณที่มีความสนใจในเกม ROM Classic เหมือนกันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับสำหรับในภาค ROM Classic นี้ถึงจะยังมีเค้าโครงเกมเดิมอยู่ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนไปพอสมควร ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีใครที่เป็นเหมือนผมไหมที่เล่นเวอร์ชันนี้แค่ 1.0 เท่านั้นเอง และคลาสสูงสุดในตอนนั้นเนี่ยก็มีแค่ High Class นะครับ นั่นจึงทำให้ผมเนี่ยต้องมานั่งศึกษาเกมนี้ใหม่ อย่างกับว่าเกมนี้มันเป็นเกมใหม่ที่ผมเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย จนกระทั่งได้มีภาคคลาสสิกออกมา รู้สึกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเตะตาผมมาก ๆ เลยแหละครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ข้อมูลระบบ stamina แบบใหม่ในภาคนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปรับชมคลิปที่ผมเคยลงไปเมื่อก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังมีคลิป 30 ข้อมูลเบื้องต้นที่เราควรจะรู้ด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเกมนี้มากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวคลิปวิดีโอเนี่ยก็รวมอยู่ใน playlist ของ ROM หมดแล้วนะครับ เก็บเลเวลในการฟาร์ม monster ที่สูงสุดถึง 40 เลเวลทำให้การเก็บเลเวลนั้นเปลี่ยนไปครับ และถือว่าไปไกลกว่าสมัยก่อนมากๆ ซึ่งจะทำให้เราเก็บเลเวลแบบก้าวกระโดดและไม่ต้องฟาร์ม monster ยอดฮิตแบบแต่ก่อนอีกแล้วครับ สิ่งที่จะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเซิร์ฟไทยเปิดแล้วนะ เราอาจจะเตรียมงบสักนิดนึง หากว่าเราอยากจะไปไวกับใคร เราก็สามารถที่จะเติมเงินซื้อเซนีได้ แล้วก็นำเซนีเนี่ยมาซื้ออุปกรณ์สีแดงพวกนี้ ที่จะบวกพวก job หรือว่า base ก็ตามที่เราต้องการ เมื่อเราฆ่า monster ได้แล้วนะครับ เราจะได้โบนัสเพิ่มนะ แล้วก็ยังมีแฟชั่นอื่นๆที่ให้โบนัสเพิ่มเติมอย่างเช่นหมวกอันนี้ด้วย อันนี้ก็บวก 5%นะครับ ซึ่งทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาแจกฟรี และบางสัปดาห์นะครับอาจจะมีแฟชั่นที่บวก XP นำมาขายกับ NPC ตัวนี้ด้วย หากใครมีงบเนี่ยก็มาซื้อมาเช็คก่อนก็ได้นะครับ เริ่มเกมมานะครับเลือกเพศเลือกทรงผมเลือกสีตาอะไรก็ได้ตามที่ชอบเลย หากเบื่อแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปเปลี่ยนภายในตัวเกมได้นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับตัวเกมจะส่งเรามาที่ Prontera South Gate ครับพร้อมกับมีเลเวลอยู่ที่เลเวล1ทางด้านขวาของคุณเนี่ยจะมีเมนู quest เราสามารถกดทำได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการ auto เดินไปให้นะ ในช่วงแรกเนี่ยนะครับเราทำตามคำแนะนำของเกมได้เลยนะครับจนถึงเลเวล10 เพื่อเปลี่ยนคลาสแรกได้เลยครับ ช่วงเลเวล1ถึง10เนี่ยตัวเกมพยายามสอนระบบคร่าวๆ อย่างการโจมตี การอัพ status การ craft หมวกนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้ไม่น่าเป็นห่วงอะไร หลังจากที่เราทำตามคำแนะนำของ quest ได้ไม่นานนะครับ เราก็สังเกตได้ว่าเรามีเลเวลและก็ job เนี่ยอยู่ที่ 10 แล้ว ตัว quest ก็จะพาเราเข้าเมืองพอนเทล่ามานะครับ จะมี quest ให้เราคุยกับ NPC ไม่กี่ตัว หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้เราไปเปลี่ยนเป็นคลาสแรกครับ ซึ่งตัวเกมนะครับจะมีรีวิวคลาสให้ดูว่าแต่ละคลาสเนี่ยมี skill อะไรบ้าง แล้วก็เขียนแนะนำคร่าวๆ ส่วนตัวผมก็แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยหาไกด์ดูตามช่อง YouTube ดีกว่านะครับ หรือว่าเลือกเอาตามที่ชอบได้เลย ถ้าเราอยากจะลองอาชีพในตัวเกมเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่มสีฟ้าทางขวาได้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกได้แล้วนะครับก็สามารถกดปุ่มสีเหลืองทางด้านซ้ายได้เลยครับ จากนั้นก็ทำ quest ที่เด้งขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ยุ่งยากเลย เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เดิน quest ไปยาวๆเลยนะครับทำแต่ quest หลักที่เป็นเครื่องหมายตกใจนะ ส่วน quest ที่เป็นรูปกุญแจเนี่ยจะเป็น quest ที่เปิด feature บางอย่างในเกมครับ จะทำเลยก็ได้นะ เพราะว่าจะได้เปิดความสามารถให้กับตัวละครด้วย ผ่านไปไม่นานทำ quest แป๊บเดียวก็เลเวล 19 แล้ว ในตอนนี้จะเป็น quest แนะนำการลง dungeon ที่ต้องใช้เวลาผจญภัยนั่นเองครับ แต่ว่าครั้งแรกที่เราลงเนี่ยเราจะไม่เสียอะไรนะ เพราะเป็นการแนะนำจากระบบนั่นเองครับ ในช่วงแรกๆ dungeon เนี่ยจะไม่มี mechanic อะไรนะครับ ก็แค่ตีมอนแล้วก็รอตีบอสแค่นั้นเอง ในช่วงเลเวล 20-21 เนี่ยตัวเกมจะเปิดภารกิจรายวันมาให้เราได้ดูนะครับ ว่าเราเนี่ยควรทำอะไรบ้างในแต่ละวัน ตรงนี้เนี่ยไม่ลงลึกเนาะ เดี๋ยวเป็นภาษาไทยเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจกันง่าย ๆแล้วนะฮะ แล้วเราก็กลับไปทำ quest หลักกันต่อยาวๆไปก่อนนะครับ ภายในเกมนะครับจะมีระบบเติบโตในทุกๆ 10 เลเวลด้วย ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ จะมีภารกิจให้เราได้ทำ เช่นการตีบวกหรือว่าการอัปเกรดตามที่ quest บอกเนี่ยก็จะได้รับรางวัล แล้วก็สะสมรางวัลด้านล่างอีก ตรงนี้แหละจะช่วยให้เราเลเวลได้ไวมากขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นด้านล่างใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลเพิ่มเติมด้วย ขวดสีเขียวก็คือตัวยา EXP นะครับ ส่วนขวดสีชมพูก็คือตัวยา job นะครับ ส่วนขวดสีฟ้าอันนี้คือตัวยา Adventure Time ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มระยะเวลาในการลง dungeon ได้หลายรอบมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าภายในเซิร์ฟ SEA หรือว่าเซิร์ฟไทยที่จะเปิดนะครับ มี quest สีชมพูเหมือนทางด้านขวาเนี่ยที่มันขึ้นมาแบบทางเซิร์ฟจีนหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีเนี่ยเราก็สามารถทำได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น quest ที่แจกของนะครับได้ค่อนข้างเยอะเลย ตรงนี้สามารถทำได้เลยไม่มีข้อแม้นะครับ ในตอนนี้นะครับตัวผมเลเวล 27 แล้ว ตัว quest ไม่สามารถทำต่อได้แล้วนะครับ จะต้องมีเลเวล 40 ผมถึงจะสามารถทำต่อได้ ดังนั้นผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับลง dungeon นะครับเพื่อไปเก็บเลเวล dungeon เนี่ยก็จะมีแบบว่าไปหาพวกของมาใช้นะครับของมาใส่หรือว่าจะลง dungeon เพื่อหาวัตถุดิบมาใช้หรือว่านำไปขายก็ได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะยังไม่ไป bot กับ monster ตาม map นะครับรู้กันไว้แค่นี้นะครับเหยียบกันไว้ให้มิด EXP จาก monster ในช่วงต้นเกมนั้นเราจะได้น้อยมากๆนะครับอันที่จริงแล้วเป็นเพราะว่า cap เลเวล 40 นั่นแหละครับที่เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เลเวลของเรานั้นสูงที่สุดในวันนั้นๆที่เราเก็บเลเวลโดยที่เรานะครับยังไม่ไปตี monster ตาม map เลย ผมก็ขอแนะนำให้เป็นการทำ quest ลง dungeon แบบนี้นะครับอ๋อแล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับจะไม่เหมือนกับเวอร์ชันก่อนที่เราจะต้องไปตีพวก Wormtail หรือว่า Hydra ในแบบเวอร์ชันก่อนนะ อีกอย่างคือบ่อ Hydra เนี่ยก็ไม่มีแล้ว แต่ Wormtail เนี่ยยังมีอยู่ แต่ก็ไม่แนะนำให้ไปตี เพราะว่า EXP ที่ได้เนี่ยมันไม่คุ้มจริงๆนะครับ จริงๆ dungeon ที่ผมพาคุณผู้ชมลงอยู่นี่สืบเนื่องไปในเรื่องของการทำของด้วยนะครับ เพราะที่ลงกันอยู่นี่คือ dungeon อุปกรณ์สวมใส่นั่นเอง มีทั้งของสายเวทกายภาพแล้วก็ของแท้งเลยนะครับ แถมยังให้ค่าพลังป้องกันที่สูงอีกด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์ที่เพิ่ม damage เนี่ยก็มากเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ดังนั้นภายในต้นเกมเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องไป craft พวกไทหรือว่า craft พวกอะไรก็ตามที่จะเป็นพวกของสวมใส่ แล้วก็ต้องมาอัปเกรดให้มันเสียตังค์มากมาย แล้วใช้ของจาก dungeon ได้เลยนะ คุณผู้ชมจำหน้าต่างกิจกรรมนี้ได้ใช่ไหมครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำเริ่มกันด้วยอัปเกรดของสวมใส่ตั้งแต่อาวุธ โล่ เสื้อผ้าคลุมไปจนถึงรองเท้าแล้วก็เครื่องประดับครับ ให้ถึงขั้นที่ 20 นะ ส่วนถ้าเราอยากจะอัปเกรดเพิ่มเนี่ยก็ทำได้ แต่ถ้าอยากจะทำแบบประหยัดนะครับ ก็เอาที่มันบวกพวกพลังป้องกันไว้ที่ขั้น 30 ก็พอ ส่วนพวกแหวนโล่อาวุธเนี่ยก็อัพให้มันเท่ากันนะครับ เพราะว่าจะได้พลังโจมตี อันนี้สำคัญมากๆ อัพให้มันเท่าๆกันจะดีมากกว่านะ แล้วก็ไม่เปลืองมากด้วยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็มากดส่ง quest เราก็จะได้รับตัว Adventure Time นะครับแล้วก็พวกขวดยาที่บวกทั้ง Job และก็ XP เราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มระยะเวลาในการลง dungeon เพิ่มเติม ที่เรารับมาเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ใช้แบบ auto ให้เลยนะ อย่างอันนี้เนี่ยระยะเวลา Adventure Time ของเราเนี่ยอยู่ที่ 300 แล้วใช่ไหมแต่ก็มีบางอันนะครับที่ยังอยู่ในกระเป๋าที่เรายังไม่ได้กดนะครับอย่าลืมไปกดใช้กันด้วยนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟ SEA หรือว่าเซิร์ฟไทยมี quest สีชมพูไหม ถ้ามีเนี่ยเราก็จะได้รับตัว Adventure Time ฟรีอีก1ขวดแบบนี้นะครับแล้วก็พวกยา XP หรือว่าพวกยา job ที่เราได้มาเนี่ยเราก็กดใช้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าเราเริ่มจะเร่งเลเวลแล้วนะ อ๋อแล้วก็นิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมลืมไปเลยสำหรับสายกายภาพที่เป็นสายตีใกล้เนี่ยอาจจะต้องอัป DEX สักนิดนึง เพราะว่าการที่เราจะไปโจมตี monster เพื่อเก็บเลเวลเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปตัวที่เลเวลค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับดังนั้นค่า DEX หรือว่าค่าฮิตเนี่ยสำคัญมากเลยทีเดียว ซึ่งอย่างที่ผมเล่น Assassin มีดอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยผมเลเวลอยู่ที่ 70 นะครับผมไปฟาร์มตัว monster ที่เลเวล 111 เนี่ยผมก็ต้องใช้ค่า DEX ที่เยอะมากเหมือนกันนะโอเคเรากลับมาต่อกันนะครับสำหรับตัวภารกิจรายวันเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถที่จะเริ่มมากดรับได้แล้ว เพราะว่าเราจะได้ตัว Diary Coin มานะครับ ซึ่งเราจะสามารถนำไปกดใช้แลกตัวหินธาตุเอามาเก็บเลเวลได้ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลง dungeon กันต่อก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเลือกลง dungeon ที่ได้อุปกรณ์สวมใส่ หรือว่า dungeon ที่ได้พวกวัตถุดิบที่จะสามารถนำไปขายก็ได้เช่นเดียวกันนะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถลงกับเพื่อนก็ได้ หรือว่าเราจะลงคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมก็แนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับว่าหลังจากต่อไปนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon หรือว่าการฟาร์ม พยายามหาปาร์ตี้ให้ครบ 5 คนนะครับ เพราะว่าจะได้โบนัสในการได้รับ EXP แล้วก็ job ด้วย แถมยังจบมอนได้ไว และก็ EXP ที่เราได้รับจาก monster ตอนฟาร์มเนี่ยมันไม่หารกันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือผมลง dungeon เสร็จแล้ว ผมได้อุปกรณ์มาผมก็ใส่เลย แต่ว่าอุปกรณ์ทางด้านซ้ายที่ผมใส่เนี่ยมันเป็นของสายเวท เรายังไม่พร้อมที่จะใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปลง dungeon กันอีก ถึงแม้ว่าเราจะลง dungeon เพื่อหา EXP เฉยๆนะครับ แต่ว่าของสวมใส่เนี่ยก็จำเป็นเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราได้ของสวมใส่ครบแล้ว เราอาจจะเปลี่ยนไปลง dungeon ที่ได้รับวัตถุดิบอย่างเดียวก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเคยลง dungeon จบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะกด skip แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวที่ผมนำมาทำคอนเทนต์เนี่ยผมไม่ต้องการที่จะมาหาเงิน ดังนั้นผมจะกด skip เพื่อเก็บเลเวลไปเรื่อยๆที่ dungeon เดิมนะครับ เมื่อเราได้ของมาแล้วนะครับ ก็มาเช็คกันดูนะว่ามันตรงสายหรือเปล่านะครับ หาของที่เป็นกายภาพที่บวก damage กับเรานะ ส่วนไอเทมที่บอกว่าเมื่อเราบวก 6 หรือว่าบวก 5 แล้ว จะได้พลังโจมตีมากขึ้นนะครับ จริงๆในช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าพลังโจมตีของเราเนี่ยมันยังน้อยอยู่นะครับ มันอาจจะบวกอะไรไม่ได้มากมาย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะต้องเปลี่ยนแล้ว มันจะเป็นการเสีย CNE เปล่าๆนะครับ ผมแนะนำให้ไปบวกอาวุธดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวอาวุธเนี่ยเราค่อนข้างที่จะใช้ยาวจนถึงเลเวล 70 เลย เลเวล 70 เนี่ยจะมีอาวุธแจกอีกทีหนึ่งในตอน Hi-Class นะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราสามารถอัพขั้นหรือว่าตีบวกไปก่อนได้นะ ในเกมนี้การตีบวกเนี่ยจะการันตี 1-4 นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสแตกแล้ว แต่เราก็สามารถที่จะทำให้มันการันตีได้โดยใช้อุปกรณ์ประเภทเดียวกัน ถ้าเป็นของแจกอย่างตอนต้นเกมเนี่ยเราก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่จาก dungeon ได้เลย แต่ถ้าเป็นของที่เราได้รับจากการ craft เนี่ยจะต้องใช้ของประเภทเดียวกัน ซึ่งมันแพงมาก อย่างในคลิปนี้เนี่ยผมก็ทะลึ่งนะครับกดตีบวก 7 ไปเลยที่ตัวค้อนนะครับ ซึ่งตอนเป็น Monk เนี่ยก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะ ไม่รู้จะตีไปทำไมเหมือนกันนะครับ ซึ่งใครเล่น Monk เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ตีค้อนแบบผมนะครับ อันนี้ผม skip dungeon มาจนถึงเลเวล 30 แล้วนะครับ อันนี้ก็มาอัพ dex นะ เพราะว่าเตรียมตัวจะไปตี monster ที่เลเวลสูงนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟจีนเนี่ยครับพอเราเลเวล 30 แล้วจะมีไอเทมที่แจกมาเป็นหมวกที่บวก XP 5%แบบนี้นะครับ เมื่อเลเวล 30 แล้วนะครับจะปลดล็อกหน้ากิจกรรมแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะได้ตัวขวดยา XP ขวดยา job แล้วก็ตัวที่บวกระยะเวลา Adventure Time อีก 60 นาทีด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มากด skip กันต่อนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเหมือนเดิมนะ เลือกไปลง dungeon ที่ได้รับวัตถุดิบก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยก็คือ skip ไปเลยนะ เพราะว่าเอามาทำคอนเทนต์เฉยๆนะครับสำหรับตัว quest board อันนี้นะครับ ผมเลือกมาทำ quest หนึ่งนะ เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้โซ่นะครับ แต่ก็ขี้เกียจไปทำเราจะใช้วิธีการกด skip นะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดกระเป๋าขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กดไปที่ค่าเงินนะครับ กดที่เหรียญ Daily Quest นะครับ แล้วก็กดซื้อข้าวปั้นแบบนี้ได้เลย เราสามารถใช้ข้าวปั้นนะครับ มากด skip quest board แบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่านี้ผมแนะนำให้กด skip แค่ quest เดียวนะ เพราะว่าตอนนี้เลเวลเรายังน้อยอยู่ เรายังได้ EXP น้อยจากตัว quest board นะครับ เรามาเอาโซ่เพื่อที่จะไปเก็บเลเวลเฉยๆนะครับ เพราะว่าตัวโซ่เนี่ยมันจะเป็นตัวคูณ 4 เนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะไปเก็บเลเวลแล้วนะครับ แต่ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ผมแนะนำว่าให้หาปาร์ตี้ไปด้วย เพราะว่าตัว EXP นะครับมันจะได้เด้งขึ้นแบบไวๆ จะได้มีคนช่วยตีนะครับ ซึ่ง EXP มันก็ไม่หารนะ ตัวแรกที่ผมจะพาไปนะครับก็คือตัว Orc Warrior นะครับซึ่งจะมีเลเวลอยู่ที่ 70 นะครับ ให้เราเนี่ยว้ามาที่เมืองกิฟเฟนนะครับเลือกที่คาฟ้ากดเมืองที่ 3 ได้เลยนะ จากนั้นนะครับให้เราเดินออกวาร์ปซ้ายของเมืองกิฟเฟนนะครับซึ่งเราจะไปโผล่ที่ Goblin Forest นะครับเมื่อถึง map Goblin Forest แล้วนะครับก็มาเดินลงวาร์ปล่างสุดของ map นะครับซึ่งที่ผมพามา map นี้นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องของ cap 40 เลเวลนั่นเอง ตัว Orc เนี่ยมันเลเวล 70 นะครับห่างกับเรา 35 เวล ซึ่งถ้ามากกว่านี้นะครับเราอาจจะตีไม่ไหว ส่วนตัว Orc Warrior เนี่ยตัวค่าฮิตมันไม่ค่อยเยอะมาก และเราก็ตีมันได้ง่ายมาก EXP ก็ได้เยอะด้วยนะครับ ควรที่จะมาตัวนี้เลย ส่วนตั๊กแตนทองหรือว่าดัตติเนตที่เมื่อก่อนเราไปตีกันเนี่ยนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแล้วนะ เรามาตัว Orc Warrior เลยนะครับ ได้เยอะมากกว่าด้วย ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ 43 นะครับ แล้วก็ job 39 ใกล้จะ 40 แล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยตีมาเกือบ 1 ชั่วโมงนะครับ มีอีกคนหนึ่งเข้ามาในปาร์ตี้ ก็ถือว่าเผา stamina ได้เร็วมาก ลองคิดดูนะครับว่าถ้ามี 5 คนเนี่ยมันจะเลเวลเร็วขนาดไหน แถม stamina เนี่ยก็เหลือเฟือเหลืออีกเยอะ เอาไว้ใช้เก็บเลเวลต่อในวันนี้ได้อีกด้วยนะครับ เมื่อทั้ง job แล้วก็เลเวลพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนอาชีพให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง quest เปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับผมทำตามตัวเกมได้เลยนะครับ เมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเนี่ยเราเลเวล 40 แล้วใช่ไหม อันนี้เราก็จะปลดล็อกนะครับ quest ตรงเลเวล 40 ที่เราจะได้พวกขวด job ขวดยา หรือว่าขวดที่เพิ่มนะครับระยะเวลาในการลงดัน แล้วก็จะปลดล็อก dungeon ใหม่ด้วย เดี๋ยวเราจะไปลง dungeon นี้กันนะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับตัว Stamina Adventure Time เนี่ยยังเหลือก็มากด skip อีกรอบหนึ่งสำหรับดัน 40 นะตอนนี้เลเวล 45 แล้วนะครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าตัว quest เนี่ยจะสามารถทำต่อได้เมื่อเราเลเวล 40 นะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราจะไปเดิน quest พวกกุญแจที่ปลดล็อก feature ต่างๆนะครับ แล้วก็พวก quest เนื้อเรื่องที่เป็นเครื่องหมายตกใจด้วย ตอนนี้นะครับผมก็เดิน quest จนหมดแล้ว ผมได้เลเวลอยู่ที่ 47 นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเดินพวก quest กุญแจกันต่อนะครับ เพื่อปลดล็อกต่างๆนะ แล้วก็จะไปบอทกับ monster ตัวต่อไปแล้วนะครับ ตัวที่ผมจะไปบอทตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับให้เรามาคุยกับตัวคาฟ้านะครับ แล้วก็เลือก warp ไปเมืองอาเดวารันหรือว่าเมืองนากานั่นเอง ถ้ายังไม่รู้เนี่ยก็เลือกช่วงเลเวลที่ 98 ถึง 109 แบบนี้เลยครับ ซึ่งแบบนี้นะครับมันจะมี warp ตรงกลางก็ให้เข้าไปเลย ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตีตัวพังกัน ตัวพังเนี่ยเลเวลอยู่ที่ 88 นะครับ ห่างกับเรา 41 เลเวล เราก็ยังฟาร์มได้อยู่นะครับ แถมตัว XP เนี่ยก็ยังได้ XP ที่เยอะมากๆเลยนะครับ จริงๆ cap level เนี่ยมันไม่ใช่ 40 แบบเป๊ะๆนะ คือหลังจาก 40 ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆหารแบบได้ลดลงเรื่อยๆ แต่ว่าตัวพังเนี่ยมันได้เยอะมากจริงๆ จนมันแบบว่าทะลุประหลอดไปเลยนะครับเราจะใช้ตัวช่วยด้วยการกดกระเป๋าขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดไปที่ค่าเงิน กดที่เหรียญไดอารี่นะครับ แล้วก็มาเลือกธาตุดินนะครับ ซึ่งเราจะเอาไปตีพังที่เป็นธาตุลมนะครับ เราจะได้มี damage ที่มากขึ้นนะ ตรงนี้จริงๆเราสามารถกด stack เวลาไปได้เลยนะครับ 1 อันเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 15 นาทีนะครับผม เราก็จะตีพังได้แรงขึ้นนะครับ จบมอนได้เร็วขึ้น จริงๆตัวผมเองเนี่ยนะตีพังจนเปลี่ยนเป็น high class เลยนะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งที่เป็น assassin แต่ถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณจบพังไวแล้วนะครับสามารถไปตัวอื่นได้แล้วเนี่ยตัวที่ผมจะแนะนำต่อไปก็คือตัว Orc Lady นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ซึ่ง Orc Lady เนี่ยก็อยู่ไม่ไกลนะครับเปิดแผนที่ขึ้นมาจากที่เราอยู่ใน map พังใช่ไหมครับแล้วก็กดที่ warp ด้านล่างซ้ายนะครับก็จะเป็นการ warp ลงล่างนากาเราจะไปเจอ Orc Lady ที่นี่เลยนะครับนี่เลยครับผม Orc Lady ก็จะอยู่บริเวณแถวซ้ายๆแถวบนๆนะครับผมซึ่งตัว Orc Lady เนี่ยจะให้ตัวค่า EP แล้วก็ job ที่เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ Orc Lady จะเป็นธาตุดินนะเราจะต้องกดธาตุไฟในการตีมันนั่นเองครับผมซึ่งจริงนะครับในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่ไหวนะครับก็แนะนำว่าให้ตีพังเนี่ยจนกว่าจะเปลี่ยนเป็น high class นะเพราะว่าพอเราเป็น high class แล้วนะครับมันจะมีอาวุธแจกนะครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป craft อาวุธอื่นๆเลยนะเราเนี่ยใช้อาวุธที่ตัวเกมให้มาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนอีกทีตอนเป็น high class ส่วนผู้ชุดต่างๆนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมว่าผมเนี่ยใช้ชุดที่ได้รับจากการลง dungeon นะเพราะว่ามีค่าพลังป้องกันที่สูงมากนะครับผมส่วนค่าการหลบหลีกเนี่ยเราก็มี AGI จากพวกค่า stat อยู่แล้วเราจะเอาค่าพลังป้องกันจากตรงนี้เอฟเฟกจากตรงชุดเนี่ยก็โอเคใช้ได้เลย มีเพียงส่วนตรงโล่เนี่ยที่ผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาเป็นอันจอเกาะแต่ว่าโล่ที่เราได้มาจากการลง dungeon เนี่ยมันก็โอเคเหมือนกันนะถ้าใครอยากจะได้ damage จากโล่เนี่ยนะครับแล้วก็ได้พลังป้องกันด้วยตัวโล่เนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับจริงๆในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าผม skip หลายจุดมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะให้คุณผู้ชมนะโฟกัสเรื่องของการเก็บเลเวลตั้งแต่ 1 จนถึง high class นั่นเอง ส่วนถ้าอยากจะดูข้อมูลอื่นๆนะครับผมจะพยายามลงคลิปอื่นๆเนี่ยลงไว้ในช่องด้วยนะผมมั่นใจว่าน่าจะมีคำถามคำถามหนึ่งขึ้นมานะครับพี่ครับแล้วผู้ชุดอื่นๆเนี่ยมันไม่โอเคหรอจริงๆผู้ชุดอื่นๆเนี่ยมันก็โอเคนะครับแต่ว่าภายในต้นเกมเนี่ยเราอาจจะมี damage ที่ไม่มากพออย่างเช่นท้ายเนี่ยที่บวกตัวเปอร์เซ็นต์ damage 4%ใช่ไหมแต่ว่า damage ที่เรามีในตอนแรกเนี่ยมันน้อยมากๆ damage มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายแถมได้ค่าพลังป้องกันที่น้อยมากๆดังนั้นถ้าเราจะใส่แบบ 4%แล้วมีค่าพลังป้องกันที่น้อยแบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าไปใส่ของ dungeon ที่มีพลังป้องกันเยอะจะดีกว่านะครับแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะให้มันดีมากกว่านี้เราอาจจะต้องอัพขั้นมันหรืออะไรมันก็จะเปลืองตังค์มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับพวกชุดที่เราได้มาจากตัว dungeon เนี่ยมันไม่ได้เปลืองอะไรเลยมันไม่ได้อัพขั้นหรืออะไรมากมายเลยเพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องตีบวกตามที่มันต้องการแต่ว่าถ้าเราไม่ตีบวกเนี่ยพวกพลังโจมตีเนี่ยมันก็ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราตีบวกเนี่ยมันก็จะได้เยอะยิ่งกว่าชุดที่เราจะใส่ในตอนต้นเกมเมื่อกี้อีกนะครับแต่ว่าชุดหลังๆอย่างเช่นพวกชุดบอสหรือว่าชุดที่ craft ไปจนสุดขั้นแล้วชุดพวกนั้นเนี่ยมันจะดีมากกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับแนวทางการทำของนะครับผมการฟาร์มแล้วก็การเก็บเลเวลว่าเราควรจะทำยังไงบ้างในเวอร์ชันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นไกด์อะไรเดี๋ยวเรามารอชมกันนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ